เบียร์ลูกค้าถามว่ามีรถหลักหมื่นเปล่า
มีละหมื่นมี
มอไซค์เหรอ
ไม่ใช่คันนี้คันนี้มันกันแดดกันฝนไม่ได้นี่คันนี้เลยพามาดู เอาแบบว่า กันแดดกันฝนได้แอร์เย็นๆเพลงเพราะๆนะครับไปได้หลายคน โตโยต้า3ห่วงขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า เครื่องเกียร์อึดถึกทน นะครับประวัติคันนี้บอกเลย ดูทะเบียน5สศลาไปหมวดเก่า ทะเบียนแม่งยังแตกรายงานเลยเป็นพระสมเด็จก็มี10 ล้านอัพอ่ะ นะครับคันนี้บ่งบอกได้เลยว่ารถไม่เคยแจ้งย้ายไม่เคยโอนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนมือเลย มือเดียวป้ายแดง เกียร์ออโต้ ประหยัดด้วยติดแก๊สมาสีสันไม่สวยได้เครื่องเกียร์โคตรดี มาดูภายในดีกว่าแม่งใหม่ไหมน่าใช้ไหมคุ้มราคาไหม เบาะหนัง สตาร์ทที่เดียวติดเกียร์ออโต้ นะครับคอนโซลเราโอเคอยู่นะไปดูเบาะหลังเลย คือรถมันน่าใช้ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับราคาเนอะรถน่าใช้ นะครับนี่ มาดูนี่ดีกว่า ห้องเครื่อง ดูตัว ห้องเครื่อง ช่วงล่างไม่มีดังเลย test มาละคันนี้ test มาละ โอ้โหใส่ปริงติดแก๊ส CNG นะครับลงเล่มทุกอย่างเรียบร้อยรถเล่มพร้อมมือเดียวป้ายแดงเครื่องเกียร์โคตรดีแอร์หนาวๆเอาไปเลยครับ ราคาถูกกว่ามอไซค์เงินสดนะ 35,900 บาทพอแค่นั้น ใครสนใจโทรมา 0826163524 รีบโทรมาเดี๋ยวไปก่อนลุย